สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับวิดีโอเพื่อการศึกษานะครับ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับมีท่านคอมเมนต์มานะครับเป็นการส่วนตัวบอกว่าให้นำเสนอเร็วขึ้นกว่าเดิมเร็วขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะครับไม่ต้องห่วงว่าผู้ที่สนใจจะติดตามไม่ทันเนื่องจากว่าเป็นวิดีโอนะครับสามารถหยุดไว้หรือสามารถกลับทบทวนมาฟังได้หลายๆรอบนะครับกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งครับที่มีส่วนร่วมนะครับผมก็จะปรับปรุงนะครับตั้งแต่วิดีโอนี้เป็นต้นไปนะครับเนื่องจากว่าผมได้บันทึกวิดีโอนั้นเพิ่งจะทำได้ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า เรื่องนะครับก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับส่วนท่านบอกว่ามีเรื่องมีมุกตลกอะไรมันท่านบอกว่าชื่นชมยินดีนะครับมันอะไรนะครับหัวเราะวันละนิดจิตแจ่มใสนะครับก็ขอบคุณอย่างยิ่งครับผมครับกราบขอบพระคุณมากครับผมครับครับวันนี้ก็จะมานำเสนอเรื่องกลอนสักวานะครับก่อนที่จะถึงสาระนะครับก็มาฟังเรื่องที่ไม่เป็นสาระแต่ก็สนุกสนานนะครับเหมือนกับที่ท่านได้คอมเมนต์มานะครับเป็นตั้งชื่อเรื่องว่าคนละเรื่องเดียวกันนะครับพี่น้องทางอุบล <coughs> เพิ่นสิลงไปหาหาลูกสาวเล่าเราพาหลานไปหาหาแม่เนาะนะครับลงไปกรุงเทพทีนี้พี่น้องปองปายก็บอกว่าไปกรุงเทพนั้นพยายามบอกอย่าให้มันคือคนบ้านนอกหลายการแต่งตนแต่งโตอะไรนี่ย่านลูกสาวอายแน่อะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็จำไว้พอเราลงรถแล้วลงรถประจำทางเนาะเราก็มาขึ้นรถเมล์สายนั้นสายนี้ตามตามหลานตามลูกสาวเราบอกพอดีเราขึ้นไปรถเมล์นะครับพอดีขึ้นไปก็ <coughs> เราได้ไปนั่งไปนั่งตรงนักศึกษาพอดีเขานั่งอยู่เราก็เลยลุกให้หลานกับเรานั่งเราก็เลยนั่งลงทีนี้รถเมล์ก็วิ่งไปเนาะรถเมล์กรุงเทพวิ่งเร็วเลยเดี๋ยวเบรกเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวอันนั้นอันนี้มันร้อนนะครับอากาศร้อนนะหลานเราก็เลยสิปุ่นท้องตัวบาดเฮาเอิ้นเนาะครับวิ่นหัวปวดท้องอะไรสิไห้นะเด็กน้อยเนาะมันสิฮากอะไรอย่างเงี้ยจะอาเจียนนะครับมันมันก็ไห้พอไห้ขึ้นยายก็พูดบอกหลานเหมือนกับที่พี่น้องสั่งมาว่าเวลาว่าว่ามันสุภาพว่ามันระมัดระวังเลยเราก็เลยบอกว่ามิดซี่มิดซี่นะมิดซี่มิดซี่นะบอกช้าๆนะครับบอกหลานว่าอย่าไห้นะนะครับหลานก็บอกมันก็อดบ่ได้เนาะคนมันมันปวดหัวตัวร้อนจังว่าล่ะมันก็ไห้อีกพอไห้เราก็เราก็ว่าอีกกันล่ะมิดซี่มิดซี่นะโดนเต๋อมันก็ไห้อีกมันเราก็โมโหเนาะแล้วก็เว้าเป็นซี่เสียงดังแน่ยางแห้งแน่นะมิดซี่มิดซี่ <laughs> มิดซี่มิดซี่ที่จริงเราบอกหลานว่าให้มิดให้เงียบนะมิดซี่มิดซี่นะ ที่นี่นักศึกษาผู้อันเล่ายืนขึ้นในหายยายกับหลานนั่งนะครับ เล่าเข้าใจจากไหนบุ เล่าก็เลยบอกว่า มิสซี่ be quiet be quiet <laughs> มิสซี่ be quiet be quiet เล่าเข้าใจว่าอันเด็กน้อยพวกนั้นมันคือชื่อว่ามิสซี่เป็นลูกครึ่งนะครับเล่าก็เลยบอกว่า be quiet be quiet <laughs> เราบอกภาษาภาษาอังกฤษนะครับ ยายก็บอกว่าอ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าซั่น ยายมาจากอุบลไม่ได้มาจากร้อยเอ็ด <laughs> ไม่ได้มาจากร้อยเอ็ดอาจารย์ ยายยายจะลงปลายนานี่แหละวะนะ ยายจะลงปลายนานี่แหละ กดกดอันนั้นหน่อยๆวะนะก็คือน่าจะหมายถึงกดกระดิ่งนั่นแหละนะครับพอดี หนุ่มคนนั้นก็กดกริ่งกดอะไรสัญญาณให้นะครับรถก็จอดยายก็ลง พอพอยายลงไปนะครับยายก็ ตีหลานปั๊บเลยนะ ไอ้ยังกูบอกว่าให้มิดให้มิด <laughs> กูบอกว่าให้มิดให้มิดเห็นบอกกูอยากอายคนมากันโอ้ แต่ว่ามึงก็ดีคือกันเนาะวันว่า มึงสามารถตัวคนกรุงเทพได้มันให้เขาเห็นมึงให้เขาเห็นมึงว่ามึงอั่นเป็นลูกครึ่ง <laughs> สงสัยแล้วเราได้ยินอันไอ้คนนักศึกษาที่บอกว่ามิสซี่มิสซี่นะนึกนึกว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ชื่อมิสซี่ แกก็เลยบอกว่ามิสซี่ be quiet be quiet เงียบๆหน่อยอะไรอย่างนี้ครับ <laughs> ก็เลยจบลงเพียงเท่านี้นะครับเรื่องสนุกสนุกอ่ะมาว่ากันต่อเรื่องสักวาจะดำเนินเรื่องค่อนข้างที่จะเร็วขึ้นนะครับ สักวาจะขึ้นต้นด้วยคำว่าสักวา ขึ้นต้นด้วยคำว่าสักวาบังคับเลย และก็จะลงท้ายด้วยคำว่าเอ่ย นะครับ หนึ่งบทมีอยู่แปดวรรควรรคละแปดคำวรรคละแปดคำแต่เจ็ดคำก็ได้ แปดคำก็ได้เก้าคำก็ได้ นะครับ เนี่ยที่เคยนำเสนอครั้งก่อนๆนะถ้าเราเปิด Google นะครับ นะครับอาจจะเป็น Google หรือ Google ถ้าได้ยินสำเนียงอย่างนี้ก็อย่าไปแปลกใจนะครับก็คืออันเดียวกันนั่นแหละนะครับมันเป็นภาษาฝรั่งเนาะ Google ก็ได้ Google ก็ได้แล้วแต่นะครับจะเป็นแบบนี้ เป็นแผนผังของ พวกกลอนต่างๆนะ มันจะเป็นวงกลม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 อย่างเงี้ยนะครับทีนี้ถ้านักเรียนสายตาไม่ดีนั่งอยู่ไกลหน่อยหรือคุณครูนำเสนอเร็วหน่อยที่เป็นนับอย่างไรหนึ่งสองสามสี่ห้าถ้านับเกินละนับเกินนับเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยถ้าจำอย่างนี้มันจำไม่ได้เลยครับต่อให้เป็นวงกลมที่มันกลวงก็แล้วแต่ นะครับเพราะฉะนั้นแก้ไขข้อบกพร่องตรงนี้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็เลยไม่ทำแบบนี้ นะครับที่เห็นใน Google เนี่ยจะประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นอย่างนี้จริงๆครับ ครูประยงก็เลยทำแบบนี้นะครับพิมพ์เลยให้เป็นตัวเลขเลย นะครับเห็นไหมครับขึ้นต้นด้วยคำว่าสักกวาสักกวามีอยู่สามพยางค์แล้วก็สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเห็นไหมครับทีนี้การสัมผัสก็ส่งไปอย่างเงี้ยเหมือนเดิมปกติ เหมือนกับกลอนแปดหรือกลอนสุภาพ นะครับเหมือนกันเลย ชัดเจนนะครับดูให้ดี ที่ห่วง ที่ห่วงคือนี่แหละครับช่วงนี้นะครับเลขแปดมาเลขแปดเนี่ยครับที่มีสัมผัสโยงกันมาเนี่ยตรงนี้ไม่ว่า เด็กมัธยมมต้นมปลายนะครับส่วนมากจะลืมตรงนี้แหละนะครับเวลาแต่งเวลาคุณครูให้ทำมักจะลืมตรงนี้ ผมก็เลยทำห้อยไว้ให้เลย นะครับสังเกตดูให้ดีนะครับคำไหนไปยังไงเนี่ยช้าๆหน่อยขึ้นต้นด้วยคำว่าสักกวาลงท้ายด้วยคำว่าเอ่ย นะครับ ทีนี้มาลองดูนะครับ หลังจากดูผังเป็น พยางค์ให้แล้วนะครับทีนี้ก็มาแต่งอันนี้ผมแต่งเองนะครับแต่งมาเพื่ออธิบาย นะครับแผนผังการสัมผัสของสักกวาไม่ได้หมายความว่าตัวเองนั้นแต่งได้ดีได้งามไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคือคือจะไม่ลอกเขาจะไม่ลอกต้นฉบับอะไรนะสักกวาวานอื่นมีหมื่นแสนไม่เหมือนแม้นพจมานทิวานจะไม่เอาตรงนั้นอันนั้นสมัยผมเรียนมาตั้งแต่สองร้อยปีก็ยังปัจจุบันนี้ก็ยังสักกวาเอามาให้เด็กท่องอักขยานก็ก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะครับก็เลยเปลี่ยนแต่งเอง ขึ้นต้นด้วยคำว่าสักกวาสักกวาหน้าแล้ง แห้งจัดหนัก เป็นประจักษ์ร้อนเร่า แผดเผาผิว นะครับสัมผัสชัดเจนนะครับคำไหนไปคำไหนเหมือนเมื่อสักครู่ ลมหมุนวน ฝุ่นจัดสะบัดปลิว ใบไม้ลิ่วลอยล่อง ต้องกมล ระยิบแสงแรงร้อนแสนอ่อนจิต ทุกชีวิตหยุดรอขอน้ำฝน เกินนี้ไปก็ไม่รู้จะสู้ทน สุด กังวลสุดยากลำบากเอ่ยเห็นไหมครับขึ้นต้นด้วยสักกวาลงท้ายด้วยเอ่ย นะครับอ่านสาม สอง สาม ถ้าเป็นเก้าพยางค์ก็อ่านสาม สาม สามนะครับเจ็ดก็ได้แปดก็ได้เก้าก็ได้ขึ้นต้นด้วยสักกวาลงท้ายด้วยเอ่ย มาดูตัวอย่างที่สอง หนึ่งบทของสักกวานะครับสักกวาขายของทางช่องเน็ต ป้าด <laughs> ทันสมัยด้วยเนี่ย เบ็ดเตล็ดนานาโพสต์มาขาย มีหลายอย่าง อ้างอวดเพิ่มลวดลาย มีมากมายลดแลกแถมแจกฟรี มาถูกใจยาเบาหวานต้องการมาก เพื่อได้เป็นยาเบาหวาน ก็เพราะอยากหายทุกข์เป็นสุขสีของส่งมามือสั่นเปิดทันทีเปิดเบิ่งทันทีโอ้บัดสี ซองกาแฟแย่จริงเลย บัดโฆษณาเราบอกว่ายาเบาหวานนะครับ ทำจากสมุนไพรธรรมชาติเห็นว่า ไม่มีพิษไม่มีภัยไม่มีสารเคมีกินแล้วหายน้ำตาลลดความดันก็ลดก็ว่าไปเนาะ ห้าร้อยบาทส่งถึงบ้าน ค่าส่งฟรีฟรีไม่หายยินดีคืนเงิน พอเปิดออกจังใดยังว่ามีซองกาแฟแบบ ทีนวันนะครับซองเดียวสามบาท เพราะฉะนั้นระมัดระวังนะครับที่ช่วงนี้ ซื้อของทางเน็ตนะ นะครับมีโอกาสถูกหลอกแต่ที่ไม่ถูกหลอกก็มีนะครับแต่ก็ให้ระมัดระวังนะครับ ดูอีกหนึ่งตัวอย่าง อันนี้ก็แต่งเองเหมือนกันนะครับสักวาหน้าฝนคนลำบาก น้ำท่วมมากหลากล้นมิทนไหว ข้าวที่ปลูก เปื่อยตายเปื่อยหายตายลงไป ชาวนาไทยเดือดร้อนช่วยผ่อนคลาย น้ำล้นอ่างทางเขื่อนเตือนจะท่วมกันบอกว่ามันที่ท่วมอีกเขื่อนกันได้ คงต้องอ่วมทับทวีรีบหนีหมาย ตอนที่แล้งก็แล้งแห้งแทบตาย วอนเจ้านายแก้ไขพ้นภัยเอ่ยขึ้นต้นด้วยสักกวา ลงท้ายด้วยคำว่าเอ่ยสัมผัสเหมือนกลอนแปดกลอนสุภาพนะครับแต่ว่ามีอยู่ แปดบท ขอได้รับความขอบคุณครับสวัสดีครับผม